แม่ แม่ฟังหนู ใครอยากเข้ากลุ่มกดเลข 1 มาค่ะ ใครอยากเข้ากลุ่มกดเลข 1 มาค่ะ ใครอยากเข้ากลุ่มกดเลข 1 มาค่ะ สวัสดี 2,100 คนดู ตัวฟันเดี๋ยวให้ในไลฟ์เลย น้องกำลังไปเอากระดาษ เดี๋ยวปล่อยในไลฟ์เลยค่ะ ปล่อยตั้งแต่วันนี้เลย หวยออกวันนี้ปล่อยเลย ปล่อยเลย เสร็จแล้วบอกด้วยนะคะ 4 มาบนล่าง แล้วมันออกเลขสมายสามตัวปะ สามตัวตรง เลขอะไร 041 ไง ออกเลขสมายสามตัวตรง ออกเลขลาวไอ้ไม้สามตัวตรงเลย
เดี๋ยวมองมาหา รอก่อน รอก่อน
มา แม่แม่ แม่แม่ หนูเปิดให้ในไลฟ์นี้ หนูอารมณ์ดีมาก เดี๋ยวหนูจะแจกข้าว ตอนนี้หนูนั่งอยู่วังปู่ วันนี้ไม่ได้ไปดูลิเก เพราะว่าแพ้ท้อง แพ้ท้องเลยไม่ได้ไปดูลิเก ไปบ่ไหว ไปบ่ไหวก็เลยไม่ได้ไปมื้อนี้ อันนี้ไลฟ์สด หนูถูก 20 ดีใจด้วยค่ะ สุดยอดได้สี่ ของงวดหน้าเดี๋ยวปล่อยเลยนะ เดี๋ยวปล่อยเลย น้องกำลังไปเอากระดาษแป๊บเดียว มีไหม กิ๊บก็ไม่มีหรอ 88 บาทส่งฟรี เอาไปแค่นี้พอ เอาแค่ 88 บาทพอ แม่ 88 บาทส่งฟรีจบ จบเลย เข้ากลุ่มไปแล้วแนวทางครบค่ะ มีคนตามเลขสมายได้สามตัวตรง มีคนตามเลขสมายแล้วได้สามตัว ดีใจด้วยนะแม่นะ นั่นคือลิงก์เว็บพนันหรือบ้านหวย อันนี้ลูกค้ากดไปปุ๊บจะเป็นมิจฉาชีพหลอกให้ลูกค้าโอนเงินหลอกดูดเงินจากบัญชีนะจ๊ะ แจ้งชัดเจนเด้อ แจ้งชัดเจนเด้อ 4 นาทีสุดท้ายลงไลฟ์ค่ะ 4 นาทีสุดท้ายลงไลฟ์ค่ะ จะไปลงรัฐบาลไทยให้ ปล่อยเลย จะได้ไม่ต้องเป็นดราม่งดราม่าฉัน ลงเลยรัฐบาลไทย สิไปยากอย่างเนาะ คำนวณทำเสร็จแล้วก็ลงเลย ที่อยู่กับปู่เลย ขอปู่เลย มิจฉาชีพตั้งชื่อเฟซแบบงานเร่งงานรีบจัดอะ ใส่อะไรได้ใส่ไปก่อนอะ พิมพ์มั่วก็มี ใช่ ถ้า 40 รวยมาก อันนี้จริงแม่ แต่หนูวิ่ง 0 ไป เอ้ย แต่หนูวิ่ง 4 ไป หนูวิ่ง 4 ไป ป๊าป๊าบอกเวเร็วหน่อย น่ามันขับรถกว่ามันจะเข้ามาได้ สอเสือเลข 1 88 บาท จัดส่งฟรีค่ะ 88 บาท จัดส่งฟรีค่ะ สอเสือเลข 1 88 บาท จัดส่งฟรีค่ะ ท้องแล้วปังตลอดนี่แหละแม่ เราเน้นเม็ดเดียวหางเดียว อย่าไปรี อย่าไปรอ นี่กลุ่มจะแตกแล้ว ตอนนี้ในกลุ่มจะแตกแล้วแม่ ตอนนี้ในกลุ่มหนูจะแตกแล้วแม่ นี่ลูกค้าได้สามตัวตรง การแจ้งเตือนเด้งตึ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 ้งเลย หนูฟัน 4ค่ะแม่จ๋า หนูฟัน 4มาบนล่างเลยค่ะ มั่นใจ 4 มาล้านเปอร์เซ็นต์ อันนี้ของงวด 16 สิงหาจ้ะ ปล่อยเลยจ้ะ งวด 16 สิงหาหนูปล่อยเลย ฟัน 5 มาล้านเปอร์เซ็นต์ ปล่อยแล้วเหรอ ปล่อยแล้ว หวยเพิ่งออกยังไม่ถึงชั่วโมงเลยนะ ปล่อยแล้วเหรอ ปล่อยแล้ว รัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 สิงหาคม ฟัน 5 มาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ สามตัวลงให้ในกลุ่มหลังจบไลฟ์สดเลยจ้ะ จบ ไม่ต้องรอกันนาน